สวัสดีค่ะ ชาวธาตุน้ำนะคะ ก็อย่างเช่นชาวลัคนาราศีกรกฎ พิจิก แล้วก็มีน ยินดีต้อนรับสู่ Channel BOBBI'S Tarot ค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะมาทำคลิป Bi-Weekly ความรักสำหรับครึ่งเดือนแรกกัน ก็ตั้งแต่วันที่ 1 ไปจนถึงวันที่ 16 กุมภาพันธ์ 2568 สำหรับคนโสด คนโสดคะตัวของคุณเนี่ยเป็นคนที่ค่อนข้างมีคอนฟ lict ในเรื่องความรักในตัวเองเนาะ คือต้องบอกก่อนนะคะว่าคุณน่ะไม่ใช่ว่าไม่อยากจะมีความรักที่ดีนะ คุณน่ะอยากที่จะมีความรักที่ดี อยากที่จะเจอกับคนที่สามารถเดินไปด้วยกันในอนาคตได้ แต่ประเด็นคือหลายๆสิ่งหลายๆอย่างในชีวิตของคุณน่ะ มันทำให้คุณรู้ตัวว่าคุณไม่สามารถที่จะเป็นคนรักที่ดีให้กับใครได้นะคะ ดูสิไพ่ที่คุณได้อะมันคือไพ่5ดาบเนาะ หลายๆคนนะคะมีภาระหน้าที่ที่จะต้องรับผิดชอบโดยเฉพาะภาระหน้าที่จากทางครอบครัวนะคะ มีการที่จะต้องแบบส่งเสียเลี้ยงดูคนในครอบครัวจ่ายค่าบ้านนะคะ หรือว่ายังมีการที่จะต้องรับผิดชอบค่าใช้จ่ายในครอบครัวให้คุณพ่อคุณแม่ ให้พี่ให้น้องที่ยังแบบไม่ได้มีความรับผิดชอบมากพออะไรอย่างเงี้ยที่จะดูแลตัวของเขาเองได้ มันก็เลยทำให้คุณรู้อะว่าคุณน่ะไม่สามารถที่จะไปมีความรักกับใครแบบเป็นจริงเป็นจังได้ เพราะคุณยังไม่สามารถทำหน้าที่เป็นคนรัก ไม่สามารถที่จะไปทุ่มเทให้กับอีกฝ่ายหนึ่งได้นะคะ คุณน่ะก็เลยจำเป็นที่จะต้องหันมาดูแลตัวเอง หันกลับมาพยายามที่จะทำชีวิตของตัวเองให้มันมีความมั่นคง บางคนคือต้องโฟกัสไปกับในเรื่องของการทำงานนะคะ โฟกัสกับในเรื่องของการพยายามทำธุรกิจของตัวเองให้ออกมาดีอย่างนี้นะ ลึกๆแล้วอ่ะตัวคุณรู้สึกเหงานะคะ รู้สึกว้าเหว่อยากมากๆเลยอ่ะที่จะได้เจอกับใครสักคนที่เขาเข้าใจคุณ เข้าใจในสิ่งที่คุณต้องเผชิญหน้านะคะ คุณอยากที่จะเจอกับคนที่เขาสามารถ เป็นเหมือนกับเกราะป้องกันให้คุณได้ สามารถที่จะเป็นไหล่ให้คุณได้ในวันที่คุณรู้สึก เศร้ารู้สึกดาวนะคะ ที่ผ่านมาคุณยังไม่เจอคนคนนั้นของคุณ คนที่เข้ามาส่วนใหญ่ในชีวิตของคุณน่ะเป็นคนที่เขาไม่สามารถจะเข้าใจแพทเทิร์นชีวิตของคุณไม่สามารถเข้าใจได้ว่าทำไมคุณถึงยังจะต้องดูแลคนในครอบครัว ทำไมคุณถึงยังจะต้องดูแลพี่น้องของคุณอย่างเงี้ย มีการส่งเสียเรื่องค่าใช้จ่าย มีการที่เราจะต้องเอาเงินส่วนใหญ่ของเรา หรือว่าจะต้องเอาเวลาของเราไปทุ่มเทให้กับคุณพ่อคุณแม่อะไรอย่างนี้นะคะ คนส่วนใหญ่ที่เข้ามาเขาไม่เข้าใจตรงนั้น มันก็เลยทำให้ความสัมพันธ์ต่อให้เราจะรู้สึกชอบกันแค่ไหนมันก็ไปต่อไม่ได้นะคะ แต่อยากจะบอกคุณนะว่าในช่วงนี้เนี่ยมันจะมีใครบางคนเข้ามาในชีวิตของคุณ แล้วคนคนนี้เขาจะมีแพทเทิร์นชีวิตคล้ายๆกันกับคุณเลยอะคือเจอกับสถานการณ์คล้ายๆกันนะคะ อาจจะเป็นคนที่ยังต้องดูแลคนในครอบครัวเหมือนกันนะคะ มาจากครอบครัวที่มันมี dynamic ที่แบบคล้ายกันกับคุณมากๆอะมันก็เลยทำให้พอเขาเข้ามาในชีวิตของคุณแล้วอะคุณกับเขาสามารถที่จะคุยกันรู้เรื่อง เข้าใจกันได้ เข้าอกเข้าใจในปัญหาที่ต่างฝ่ายต่างก็เจอกัน มันเกิดเป็นความ spark กันเกิดขึ้นนะคะ มันจะเป็นความสัมพันธ์ที่เกิดขึ้นโดยที่คุณน่ะไม่ได้คิดไม่ได้คาดหวังมาก่อนเลยว่าจะได้เจอกับคนคนนี้นะคะ คือคุณน่ะ เลิกคาดหวังไปละในเรื่องความรักนะ คุณรู้สึกว่าความรักกลายเป็นเรื่องที่ไกลตัวไปละ แต่ว่าอยู่ไม่อยู่วันหนึ่งอะเหมือนกับโชคชะตาก็ส่งเอาคนคนนี้ให้วกกลับมาในชีวิตของคุณนะคะ แล้วคนคนนี้คือเขาเป็นคนที่สามารถที่จะมีอายุมากกว่าคุณได้นะคะ เป็นคนที่มีความคิดความอ่านโตเป็นผู้ใหญ่มากๆอะแล้วก็เป็นคนที่รักครอบครัวนะคะ คือเป็นคนในประเภทเดียวกันกับคุณอะมันก็เลยทำให้คุณรู้สึกว่า เอ้ย ความจริงแล้วอะความรักครั้งเนี้ยมันน่าจะสามารถสานต่อได้นะ เพราะเราเจอกับเรื่องที่มันคล้ายๆกัน เราเข้าอกเข้าใจกันมากๆเลยอะแล้วมันเหมือนกับคนคนนี้เข้ามาแล้วเข้ามาปลอบประโยนความรู้สึกข้างในใจของคุณได้ เวลาคุณมีปัญหาอะไรอะคนคนนี้สามารถที่จะรับฟังแล้วก็ให้คำปรึกษาคุณได้ดีมากๆนะคะ มันจะเป็นความสัมพันธ์ที่ค่อยๆเป็นค่อยๆไป ค่อยๆมีการ build up กันไปเรื่อยๆ แต่ก็เป็นความสัมพันธ์ที่คุณรู้สึกว่าคุณมองเห็นอนาคตข้างหน้ากับคนคนนี้นะ คนที่เราพูดถึงนะคะ เขาว่าค่อนข้างโดดเด่นว่าจะเป็นชาวธาตุดินนะคะ ก็อย่างเช่นชาวลัคนาราศีพฤษภกันแล้วก็มังกรเนาะ เดี๋ยวเราขอดูไพ่ Oracle เพิ่มเติมนะคะ ว่าไพ่มีอะไรอยากที่จะบอกเราอีก สำหรับไพ่ที่เราได้นะคะ communication แล้วก็ heart to heart conversations ความสัมพันธ์ที่กำลังจะเกิดขึ้นเนี่ย มันจะเป็นความสัมพันธ์ที่การคุยกันเป็นเรื่องที่สำคัญมากๆ แล้วคุณน่ะจะได้มีการเปิดใจคุยกันแบบที่ไม่ต้องมานั่งกลัวเลย ว่าอีกฝ่ายหนึ่งจะ judge เราจะมาตัดสินเรา เพราะว่าเขาไม่มาตัดสินเราเลยอะคนที่เรากำลังจะได้คุยด้วยเนี่ย เขาจะเป็นคนที่แบบ มีความเปิดใจนะคะ เป็นคนที่ เข้าอกเข้าใจคนอื่น มีความเห็นอกเห็นใจคนอื่นนะทำให้เรารู้สึกสบายใจทุกครั้งที่เราได้คุยกับเขา ตอนแรกเราอาจจะตั้งการ์ดนะคะ เราอาจจะรู้สึกว่าแบบเอ้ยทุกคนน่ะเราไม่สามารถที่จะเชื่อใจใครได้หรอก ทุกคนก็แบบพร้อมจะแทงข้างหลังเราอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าพอคุณได้มาเจอกับคนคนนี้จริงๆอ่ะ คือความเป็นผู้ใหญ่ของเขาและความเห็นอกเห็นใจของเขาอ่ะ มันสามารถที่จะเข้ามาแล้วปลดล็อกอะไรหลาย ๆ อย่างในใจของคุณได้อ่ะทำให้คุณรู้สึกว่าอยากที่จะคุยกับเขา อยากที่จะเปิดใจเล่าเรื่องหลาย ๆ อย่างของเราให้เขาฟัง Keep an open mind นะคะ ไพ่อยากจะบอกคุณนะคะว่า soulmate หรือว่าคู่แท้ของคุณนะบางครั้งนะเขาอาจจะเข้ามาในชีวิตของคุณในวันที่คุณไม่ได้คาดหวังไม่ได้คาดฝันนะคะ เขาไม่ได้เข้ามาในรูปแบบของการที่คุณเคยได้แบบคิดเอาไว้อะว่าเอ้ยการที่เราจะได้เจอกับคนรักคงจะได้แบบเจอกันในที่ที่มันสวยงาม หรือว่าเจอกันแล้วแบบทุกอย่างมันดูดีไปหมดอะไรอย่างเงี้ย บางทีเราอาจจะเจอกันในวันที่เราเจอกับพายุในชีวิตอย่างเงี้ยก็ได้นะคะ คือมันเหมือนกับไพ่อยากให้คุณอะ เปิดใจนะคะ บางทีเราอาจจะได้เจอกับความรักในวันที่เราไม่ได้คาดคิดว่าเราจะได้เจอกับมัน You deserve love นะคะ ตัวของคุณนะสมควรที่จะได้รับความรักที่ดีๆนะ ต่อให้ตัวคุณเนี่ยกำลังเผชิญหน้ากับหลาย ๆ เหตุการณ์ที่คุณคิดว่าคุณไม่น่าจะได้เจอกับความรักที่ดีๆ หรือว่าคุณไม่สมควรที่จะได้มีความรักที่ดีๆ ก็ตามนะคะ ความรักที่ดีๆ จะเข้ามาค้นหาเราเจอในวันที่เราพร้อมอ่ะอยากให้เราเปิดใจอย่าเพิ่งแบบตั้งกำแพงกับความรักนะคะ อันนี้นะก็เป็นการพยากรณ์นะคะสำหรับคนโสด เดี๋ยวเราขอไปต่อนะคะ กับการพยากรณ์สำหรับคนที่มีคนคุยกัน สำหรับคนที่มีคนคุย ความสัมพันธ์ระหว่างคุณและคนคุยในช่วงก่อนหน้านี้นะคะ เป็นความสัมพันธ์ที่เต็มไปด้วยคอนฟ lict นะ คือคอนฟ lict ที่เราพูดถึงอ่ะมันเป็นคอนฟ lict ที่เกิดขึ้นจากตัวของคุณเอง คุณอ่ะมีความกังวลใจอยู่ตลอดเวลาเลยว่าคุณอ่ะไม่สามารถที่จะเป็นคนรักที่ดีได้ หรือว่าไม่สามารถที่จะประคับประคองความสัมพันธ์ตรงนี้ให้ไปตลอดรอดฝั่งได้นะคะ สาเหตุที่คุณรู้สึกแบบนี้เนี่ยมันเป็นเพราะว่าตัวของคุณน่ะไม่เคยที่จะได้มีความสัมพันธ์ที่มันประสบความสำเร็จแบบเป็นจริงเป็นจัง มันก็เลยทำให้ ความกลัวนะคะ จากความสัมพันธ์ที่มันเคยพังทลายอ่ะมันกลับมาวนอยู่ในหัวของคุณแล้วมันทำให้คุณตั้งคำถามกับตัวเองอยู่ตลอดเวลาเลยว่าคุณดีพอแล้วหรือเปล่าที่จะได้รับความรักที่ดีๆนะคะ คือคุณน่ะจะรู้สึกว่าแบบตั้งคำถามกับตัวเอง ตั้งคำถามกับทุกสิ่งทุกอย่างในความสัมพันธ์ จนมันทำให้ความสัมพันธ์ตรงนี้มันสะดุด ถามว่าตัวคนคุยของคุณน่ะเขามาตั้งคำถามในตัวคุณไหม เรามองว่าเขาไม่ได้ตั้งคำถามกับตัวของคุณเลยนะคะ ตัวคนคุยของคุณน่ะมีความรู้สึกดีๆให้กับคุณมากๆ แล้วเขาอะมองเห็นอนาคตร่วมกันกับคุณนะ เนี่ยดูสิ เป็นไพ่2ไม้เท้าขึ้นมานะคะ คนคนนี้เนี่ยเขามองเห็นอนาคตร่วมกันกับคุณ มองว่าตัวของคุณน่ะคือคนที่เขาอยากจะลงทุนในเรื่องของความสัมพันธ์ด้วย คุณเป็นคนที่มีข้อดีหลายๆอย่าง ชอบช่วยเหลือคนอื่น นึกถึงใจคนอื่น รักครอบครัว เป็นคนอบอุ่น เป็นคนที่ไม่ว่าใครอยู่ใกล้อ่ะ ก็จะรู้สึกได้ถึงความรักที่คุณมอบให้นะคะ อันนี้มันคือข้อดีในตัวคุณที่ตัวของคุณอ่ะมองไม่เห็น แต่ว่าตัวคนคุยของคุณอ่ะเขามองเห็นแล้วเขารู้สึกว่าจุดเนี้ยมันคือจุดที่ทำให้เขาตกหลุมรักคุณเข้าอย่างจังเลยนะคะ อย่างอื่นอ่ะ ข้อเสียอย่างอื่นของคุณอ่ะ เขามองว่ามันเป็นสิ่งที่เล็กๆน้อยๆ ทุกคนก็มีข้อเสียเหมือนกันหมดอ่ะ มันไม่ใช่ว่าทุกคนจะมีแต่ข้อดีนะคะ เขาไม่อยากให้คุณกังวลไปในเรื่องที่มัน ไม่เป็นเรื่องอ่ะ เขาอยากให้คุณ enjoy กับตัวความสัมพันธ์ อยากให้คุณ enjoy กับโมเมนต์ที่คุณกับเขาใช้ด้วยกันนะคะ และอยากให้คุณเชื่อใจในตัวเขาให้มากกว่านี้นะ เขามองว่าความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาอะมันจะประสบความสำเร็จ ต่อให้ฝั่งของคุณนะ จะมองว่าความสัมพันธ์ครั้งนี้ไม่ประสบความสำเร็จก็ตาม คนคุยของคุณเขาดูมีความหวัง แล้วก็มีความเชื่อมั่นมากๆเลยอะว่าความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาจะได้คบกันนะคะ จะได้สานต่อกันไปในอนาคต เขาเป็นคนจริงจังในเรื่องความรักมากๆเลยนะ คนคนนี้คือดูมีความเป็นผู้ใหญ่นะคะ ดูเป็นคนที่มีความรับผิดชอบอะสามารถที่จะรับผิดชอบความรู้สึกของคุณได้ เป็นคนที่จะไม่เอาความรู้สึกของคุณมาเล่นโดยเด็ดขาด คุณได้เจอกับคนที่ดีมากๆแล้วอะนะคะ อยากให้คุณอะมีความมั่นใจในตัวเองให้มากกว่านี้เนาะ แล้วก็ความรักของคุณอะเราเชื่อนะคะว่ามันจะไปรอดนะคะ ไม่มีปัญหาอะไร ตัวคนคุยของคุณนะ เขาคนนี้เนี่ยสามารถที่จะเป็นชาวธาตุดินได้ ก็อย่างเช่นชาวลัคนาราศีพฤษภกันแล้วก็มังกรนะคะ เดี๋ยวเราขอดูไพ่ Oracle เพิ่มเติมนะคะ ว่าไพ่มีอะไรอยากที่จะบอกเราอีก สำหรับไพ่ใบแรกที่เราได้นะคะ Success ไพ่เข้ามา confirm นะว่าความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับคนคุยอะมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จสูงมากๆเลยนะคะ อยากให้คุณนะเปิดใจแล้วก็อยากให้คุณนะคะ พยายามที่จะมองความสัมพันธ์ตรงนี้ในแง่บวกเข้าไว้นะคะ Stay optimistic about your love life นะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างมันไม่ได้แบบแย่อย่างที่เราคิดนะ อย่าเอาความสัมพันธ์ครั้งก่อนๆนะคะ เข้ามาทำให้คุณไขว้เขว past life relationship ตรงนี้มันค่อนข้างมีอิทธิพลมากๆเลยกับตัวของคุณนะคะ ซึ่งไพ่อยากให้คุณอะ move on จากอดีต จากความผิดหวังหรือว่าจากความเสียใจในอดีตอะถ้าคุณ move on ได้นะ บอกได้เลยนะคะ ว่าความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับคนคุยเนี่ย มันจะราบรื่นมากกว่าเดิม Religious factors นะคะ ต่อให้คุณกับตัวคนคุยจะมีความต่างกันมากๆ บางคนคือต่างด้านอายุ ต่างด้านเชื้อชาตินะคะ ด้านศาสนา มันไม่ได้ทำให้ความรู้สึกที่คุณกับเขามีต่อกันมันลดน้อยลงเลยนะคะ ความต่างตรงนี้มันคือสิ่งที่คุณจะต้องเรียนรู้ในตัวกันและกันนะคะ อย่าให้มันเข้ามาเป็นอุปสรรคระหว่างคุณสองคนนะ อันนี้นะคะก็เป็นการพยากรณ์สำหรับคนที่มีคนคุย แล้วเราขอไปต่อนะคะกับการพยากรณ์สำหรับคนที่มีคู่ สำหรับคนที่มีคู่ ความสัมพันธ์ระหว่างคุณและคนรักในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยมันเป็นความสัมพันธ์ที่ถามว่ามีความสุขในทุกๆวันไหม มันก็อาจจะไม่ได้สุขขนาดนั้นนะคะ แต่ถามว่ามันทุกข์ถึงขั้นที่ว่าทนไม่ไหวไหม ก็ไม่ได้เป็นแบบนั้นเหมือนกัน มันเป็นความสัมพันธ์ที่ค่อนข้างแบบทั้งสุขแล้วก็ทั้งทุกข์เคล้ากันไปนะคะ ตัวคนรักของคุณเนี่ยเขาเป็นคนที่ค่อนข้างมีความมั่นคงในความรักนะคะ เป็นคนที่พยายามมากๆเลยอะในการที่จะประคับประคองคุณเอาไว้ในชีวิต แล้วก็พยายามในการที่จะลงทุนในความสัมพันธ์ตรงนี้นะคะ ข้อเสียของเขาอะคือการที่เขาเป็นคนไม่ค่อยชอบพูดสิ่งที่ตัวเองต้องการออกมา ไม่ค่อยชอบพูดสิ่งที่ตัวเองวางแผนเอาไว้ให้คุณฟัง มันก็เลยทำให้ตัวของคุณต้องตั้งคำถามกับตัวเองอยู่ตลอดเวลาว่า ความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาอะมันกำลังจะเดินหน้าไปในทิศทางไหนนะคะ คุณมีความสงสัยอยู่เต็มไปหมดเลยว่าความสัมพันธ์ตรงนี้มันจะลงเอยด้วยการที่เราสองคนเดินจับมือกันอย่างเงี้ยต่อไปเรื่อยๆ หรือเราสองคนจะเดินแยกทางกันในอนาคตนะคะ คุณอยากที่จะรู้ แต่ว่าคุณน่ะไม่กล้าที่จะถามคนรักของคุณแบบตรงๆ เพราะคุณกลัวคำตอบนะคะ แต่ไพ่อะบอกขึ้นมานะว่าคนรักของคุณน่ะเขามองเห็นอนาคตที่มีคุณอยู่ด้วยเนี่ยดูสิเป็นไพ่สองไม้เท้านะคะ คนคนนี้เนี่ยเวลาเขาวางแผนชีวิตของเขาอะเขามักจะเอาคุณใส่เอาไว้ในนั้น แต่เขาอะไม่ใช่คนที่จะมาพูดกับคุณว่าเนี่ยเขาอะกำลังพยายามเก็บเงินนะ อยากที่จะแบบไปสู่ขอคุณ อยากที่จะให้เราสองคนอะสร้างบ้านด้วยกัน หรือว่าสร้างครอบครัวด้วยกัน คือเขาจะไม่ใช่คนพูดแบบนั้นอะเขาจะเป็นคนที่โอเค เดี๋ยวพรุ่งนี้เราไปดาวบ้านกันเลยดีกว่า อะไรอย่างเงี้ย คืออยู่ไม่อยู่อะถ้าเขาอยากที่จะทำเขาก็จะชวนคุณแบบปุบปับอย่างนี้เลยนะคะ คือคนคนนี้เป็นคนที่คุณแบบรู้สึกว่าไม่สามารถที่จะเดาได้ว่า next move ของเขามันคืออะไร ก็เลยทำให้บางทีความสัมพันธ์มันเป็นความสัมพันธ์ที่ทำให้คุณรู้สึกเศร้ากับการที่เราคิดไปเองนะคะ คิดว่าเขาคงไม่คิดอยากจะแบบจริงจังกับเรา หรือว่าเขาคงไม่คิดถึงเรื่องอนาคตเท่าที่เราคิดละมั้งอะไรอย่างเงี้ย คือปัญหาของความสัมพันธ์ที่คุณมีมันคือการที่คุณสองคนไม่พูดกันตรงๆนะคะ ว่าต่างฝ่ายต่างคิดอะไรอยู่แล้ว มันก็เลยทำให้ เราคิดไปเองอะคิดในแง่ลบไปเองทั้งๆที่ความจริงแล้วอะมันไม่ได้มีอะไรที่มันเลวร้ายเกิดขึ้นนะคะ ไพ่อยากให้คุณสองคนอะพยายามปรับตัวเข้าหากัน พยายามที่จะพูดคุยถึงสิ่งที่อยู่ในใจของกันให้มากกว่านี้นะคะ อย่ากลัวในความสัมพันธ์ อย่ากลัวที่จะพูดความรู้สึกของตัวเอง อย่ากลัวที่จะพูดสิ่งที่เราต้องการ อย่างคุณอย่างเงี้ย ถ้าคุณอยากจะรู้ว่าคนรักคิดอะไรอยู่ ให้คุณถามไปตรงๆเลยนะคะ อย่าแบบ รู้สึกกลัวที่จะได้รับคำตอบจากเขาอะเพราะบางทีคำตอบของเขามันอาจจะเป็นสิ่งที่ปลดล็อกหลายๆอย่างในใจของคุณได้นะคะ มันเป็นความสัมพันธ์ที่ไม่แย่เลยอะเพียงแต่ว่าคุณต้องใส่ความพยายามในการพูดคุยกันให้มากกว่านี้นะคะ ตัวคนรักของคุณนะเขาคนนี้นะคะสามารถที่จะเป็นชาวธาตุดินได้ ก็อย่างเช่นชาวลัคนาราศีพฤษภกันแล้วก็มังกร เดี๋ยวเราขอดูไพ่ Oracle เพิ่มเติมนะคะ ว่าไพ่มีอะไรอยากที่จะบอกเราอีก สำหรับไพ่ใบแรกที่เราได้นะคะ Purpose ตัวคนรักของคุณน่ะเขามีการวางเป้าหมายของเขาเอาไว้นะว่าเขาต้องการให้ความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาเดินหน้าต่อไปในทิศทางไหนนะคะ แต่คนคนนี้อย่างที่เราบอกคือชอบอมพนำอ่ะเป็นคนที่มีการวางแผนอยู่กับตัวของตัวเองนะคะ ไม่ค่อยชอบพูดแผนการของตัวเองออกมาให้ใครฟัง มันก็เลยทำให้ตัวของคุณนะเข้าใจเขาผิดในหลาย ๆ ครั้งนะคะ แต่บอกได้เลยนะว่าคนคนนี้วางแผนอนาคตที่มีคุณอยู่ด้วย มีการแบบว่าสร้างครอบครัวร่วมกันนะคะ ดูสิเป็นไพ่10ถ้วยขึ้นมานะคะ มีในเรื่องของเราสองคนน่ะไปต่อในอนาคตสร้างครอบครัวนะคะ มีการที่เราสองคนน่ะเดินหน้าต่อไปด้วยกันแบบที่ จูงมือกันไปจนถึงขั้นแบบแก่เฒ่าไปด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยคนคนนี้เขามีแผนการแบบนี้อยู่ในหัวนะคะ เขาไม่เคยสักครั้งหนึ่งเลยอะคิดว่าอยากจะเลิกกับคุณหรือว่า คิดว่าความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาเป็นเรื่องตลกตลกเป็นเรื่องแบบชิวๆเขาไม่เคยคิดแบบนั้นเลย เขาซีเรียสกับความสัมพันธ์ตรงนี้มากๆนะคะ Romantic feelings นะคะ คนคนนี้รักคุณนะ รักคุณแบบรักมากๆ แต่ไม่ใช่คนแสดงออกความรู้สึกของตัวเองนะคะ ก็เลยทำให้คุณน่ะมักจะเข้าใจเขาผิดในหลาย ๆ ครั้ง เข้าใจ intention เขาผิดไป Express your love นะคะ ตัวคนรักของคุณน่ะเขาจำเป็นมาก ๆ เลยที่จะต้องเรียนรู้การแสดงออก ของเขาให้มากขึ้น เรียนรู้การพูด ถึงสิ่งที่อยู่ในใจของเขา สิ่งที่เขาวางแผนให้คุณรับรู้อะคนคนนี้คือแบบข้อเสียของเขาคือเรื่องที่เขาไม่ยอมพูดสิ่งที่ตัวเองต้องการออกมา หรือว่าไม่เคยพูดสิ่งที่อยู่ในหัว สิ่งที่เขา plan เอาไว้ มันก็เลยทำให้สถานการณ์หลาย ๆ ครั้ง มันดูแบบว่าแย่ทั้งๆที่ความจริงแล้ว มันไม่ได้มีปัญหาอะไรเกิดขึ้นเลยอะนะคะ Children หูเขาคิดอยากที่จะสร้างครอบครัวกับคุณแบบแต่งงานมีลูกอะไรอย่างเงี้ยด้วยกันนะคะเขาวางแผนอนาคตไว้กับคุณนะแบบจริงจังมากๆนะคะคนคนนี้ บางคนเนี่ยอาจจะไม่ได้ถึงขั้นที่ว่ามีลูกด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าอาจจะแบบเลี้ยงสัตว์เลี้ยงร่วมกันอะไรอย่างเงี้ย มันเป็นเขารู้สึกว่าไม่ว่าจะเลือก option ไหนเลือกการมีลูกหรือว่ามีสัตว์เลี้ยงอะ่ะมันก็เป็นเหมือนกับเราสร้างครอบครัวด้วยกัน เป็นอะไรที่แบบดีนะ คือเขาแบบจริงจังในความสัมพันธ์มากๆนะคะ คนคนนี้รักคุณรักมากๆเลยด้วยอะ่ะ ไม่เคยคิดว่าคุณคือ option ในชีวิตของเขา คิดอย่างเดียวเสมอว่าคุณคืออันดับหนึ่งนะคะ คุณคือคนที่เขาอยากที่จะให้สุขสบายมากที่สุด อยากจะให้คุณมีชีวิตที่ดี มีชีวิตที่ไม่ลำบากนะคะ อันนี้นะก็เป็นการพยากรณ์นะคะสำหรับ ชาวธาตุน้ำเนาะยังไงก็แล้วแต่นะคะ การพยากรณ์เนี่ยไม่มีอะไรที่มันจะตรงแบบเต็ม 100%อย่างมากสุดก็ 70-80%หรือว่าอาจจะไม่ตรงเลยก็ได้ อยากให้ฟังแบบใช้สติในการรับฟังแล้วก็รับชมกัน ถ้าชอบการพยากรณ์ในวันนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe Channel BOBBI'S Tarot ด้วยจะได้ไม่พลาดการอัปเดตคลิปต่อๆไป วันนี้ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ที่เข้ามารับฟังแล้วก็รับชมกัน เจอกันคลิปต่อไปค่ะ